สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tips and Tricks for You นะครับ เนื่องจากมีคุณผู้ชมได้ส่งข้อความมาทางคอมเมนต์นะครับนะฮะบอกว่าช่วยบอกวิธีเปิดแจ้งเตือนความทรงจำ Facebook ให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปิดการแจ้งเตือนความทรงจำวันนี้ในอดีตของ Facebook นั่นเอง ถามว่าความทรงจำหรือว่าวันนี้ในอดีตนะครับของ Facebook คืออะไรนะครับ ก็คือเรื่องราวต่างๆที่เราเคยทำไว้นะครับนะฮะยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราโพสต์ไว้ใน Facebook นะครับ เมื่อครบ 1 ปีมันจะมีการแจ้งเตือนว่าเราเคยโพสต์นี้ไปแล้วนะเมื่อ 1 ปีที่แล้วนะครับ มันจะมีการแจ้งเตือนนะครับ ทุกปีเลยนะครับ เมื่อถึงรอบของมันนั่นเองนะครับคุณผู้ชม โอเค ดังนั้นนะเราไปทำการตั้งค่าวิธีเปิดการแจ้งเตือนในส่วนของความทรงจำของ Facebook นั่นเองนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่แอป Facebook หลังจากนั้นแตะไปที่เมนู3ขีดด้านบนขวามือ แล้วก็ปัดขึ้นนะฮะปัดขึ้นมาแตะที่ดูเพิ่มเติม หลังจากนั้นเลื่อนหาความทรงจำนะครับ นี่ครับความทรงจำเราก็แตะเข้าไปพอถึงหน้านี้นะครับ แตะไปที่การตั้งค่าหรือว่ารูปฟันเฟืองด้านบนขวามือ ตอนนี้นะครับในส่วนของการตั้งค่าความทรงจำนะครับ ตอนนี้เลือกในส่วนของไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ เราอยากให้มีการแจ้งเตือนแล้วก็ใช้ตัวนี้เลยครับนะแตะไปตรงนี้ความทรงจำทั้งหมด เราจะแจ้งเตือนคุณไม่เกินวันละ1ครั้งเราก็แตะใช้งานปุ๊บแค่นี้ครับวิธีการเปิดการแจ้งเตือนสำหรับความทรงจำใน Facebook ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tips and Tricks for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ